อืมโอ้โหจะแทงหลังมันเมื่อกี้ อืมตันประตูไปหนึ่งทีไง เมื่อกี้ผมจะแทงหลังมันโห อะไรวะเนี่ย จะแทงหลังแต่ว่า มันมองกลับมาเห็นผมก่อนไง เดี๋ยวผมต้องช่วย Connie ปะ ไปเลยเพื่อน โอเค สวยตีมา ตีมา ตีมาเลย ตีมาเลย อุ้ยไอ HANDS เอ้ย คือเดี๋ยวก่อน ผมช่วย Connie แต่ว่า แต่ว่า HANDS มันใช้ skill พอดี ผมไม่รู้ว่า HANDS มันมา อะไรวะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้เสียดายมากครับ แล้ว กดออกสองละ เอากดออกสามเลยครับ สองละ เอากดออกหมดแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยเกมนี้คืออะไร สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวชุดใหม่ของเซอร์นะครับหรือว่า Victim นั่นแหละ โดยทุกคนก็คงรู้แล้วนะครับว่าชุดใหม่มันคืออะไรเนาะก็เป็นชุดของ Summer Pack นะครับเป็นชุดฤดูร้อนหรือเปล่า จริงๆนะตอนนี้ประเทศไทยเป็นฤดูหนาวครับแต่จริงๆก็อาจจะร้อนนิดนึง โดยชุด Summer Pack นะครับก็จะเป็นชุดสำหรับเซอร์ทุกตัวเลยเนาะก็จะมีให้สำหรับทุกตัวละครเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือว่าตัวใหม่ก็มีให้กับทุกตัวละครเลยนะครับแต่ผมเสียดายมากๆเลยมันไม่มีของ Killer เนาะผมอยากเห็นคุณลุงคุกถอดเสื้อมากเลยถ้าทีมงานผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับก็ฝากทำให้ผมด้วยเนาะสำหรับคุณลุงคุกถอดเสื้ออยากเห็นมากๆเลย ผมหวังว่าชุดของ Killer เนี่ยที่มาในเซต Summer Pack นะครับจะตามมาเร็วๆนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้มันมีแค่ของ Victim นะครับหรือว่าของเซอร์เท่านั้นเนาะโดยชุดที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นชุดของ Ana นะครับแล้วก็ Connie นะครับแล้วก็ Sonny เนาะและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของมาเรียเนาะโดยผมจะแบ่งออกเป็นสอง part นะครับผมต้องบอกทุกคนก่อนเนาะและชุดที่คนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นชุดของ Ana เนาะในเซต Summer Pack นะครับผมมองว่ามันสวยมากๆนะผมอยากให้เขาทำแบบว่าออกมาแยกมากเลยแบบมีสีเยอะๆอยากให้ทำแบบนั้นมากเลยอะเออผมลืมบอกไปนะครับก็คือเซตนี้เนี่ยราคามันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับซึ่งคุ้มมากๆนะบอกเลยว่าคุ้มจริงๆและนี่ก็จะเป็นชุด Summer Pack ของ Connie นะครับก็จะเป็นชุดบิกินี่เนาะแล้วข้างล่างก็จะเป็นกางเกงขาสั้นนะครับแล้วก็ใส่รองเท้าแตะซึ่งสวยมากๆนะครับผมมองว่าเซตนี้สวยจริงๆใครจะบอกไงผมผมขอค้านครับเพราะผมมองว่ามันสวยจริงๆเซตนี้และนี่ก็จะเป็นชุดของ Sonny นะครับจริงๆก็เป็นชุดที่ไม่ค่อยเหนือความคาดหมายเท่าไหร่เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยเห็นชุดนี้นะครับใน fan art แล้วเนาะก็ค่อนข้างจะสวยนะครับผมมองว่ามันสวยหมดแหละนะตอนนี้ผมว่าเซต Summer Pack เนี่ยทำชุดออกมาได้ดีครับแล้วก็คุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปด้วยเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับมาเรียครับหรือว่าน้องสาวของ Ana เนาะก็จะแตกต่างกับพี่สาวนิดนึงเนาะแต่ก็จะเหมือนกับ Connie นะครับแต่จะเปลี่ยนสีชุดข้างบนนะครับแล้วข้างล่างเนาะกลายเป็นสีแดงเนาะจริงๆมาเรียเนี่ยเป็นตัวที่เปื้อนเลือดเนาะแต่ชุดนี้ก็จะไม่เปื้อนแล้วนะครับซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วเนาะก็คือเงินที่ได้จากการสมัครสมาชิกเนี่ยผมก็จะไปซื้อ skin มารีวิวให้กับทุกคนดูได้อย่างรวดเร็วเนาะเพราะงั้นก็ฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับชุดใหม่ของซือหรือว่าชุด Summer Pack เนี่ยในเกมมันจะสวยขนาดไหนครับเกมแรกครับกับมาเรียและชุด Summer Pack ครับชุดใหม่โอ้โหเป็นชุดว่ายน้ำไงชุดนี้สวยจริงๆนะแบบเซตนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆครับเดี๋ยวเราดูกันก่อนเลยนี่เป็นชุดบิกินี่ที่ใส่กางเกงขาสั้น น้อง Julie ก็อยู่ข้างหลังนี่ชุดมันเหมือนกันเลย ชุดแบบคล้ายกันมากเปลี่ยนแค่สีปะแต่ผมว่าแพ็คนี้สวยนะ ในราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ ใครที่อยากซื้อก็สามารถซื้อได้นะครับ ตามแพลตฟอร์มที่ทุกคนเล่นเลยเนาะคือชุดผมว่ารอบนี้ทำมาคุ้มนะ ใครที่แบบว่ากำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อหรือเปล่าผมมองว่าซื้อก็คุ้มนะ เพราะว่ามันมันสวยจริงๆอะ ทุกตัวละครเลยครับ สวยหมดเลย เดี๋ยวก่อนทำไม Leatherface อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ขอมุดไปก่อนเลย ขอมุดส่วนไง ผมมุดส่วนไงครับ มุดไปอีกรอบ ยังไงเข้ามาเหรอ เอาแล้วพี่สาวเราอยู่ตรงนี้ Leatherface มันอยู่ข้างล่างโอ้โห ต้องใจเย็นนะครับ ผมไม่ได้เล่นมาเรียแบบ นานเหมือนกันนะ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่หรือเปล่า อาจจะแค่อาทิตย์เดียว คือมาเรียเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วแบบไม่ค่อยเก่งเลย เล่นกีตาร์ก็ไม่เก่งสักตานะ ในวันนี้ผมเอามาเรียมาเล่นเซตเปิดประตูนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปิดประตูเร็วขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวเราเปิดประตูไปก่อนเลย เรามารีวิว skin ครับ ไม่ได้รีวิวสายเนาะ วันนี้คือมารีวิว skin แล้ว skin สวยมากมาเรีย จริงๆ รอบนี้ผมว่าผมมองว่ามันสวยทุกทุกตัวละครเลยนะครับ แบบคุ้มอ่ะร้อยสิบห้าบาท ผมคิดว่ามันจะมาแพงกว่านี้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันมันสวยจริงๆอ่ะรอบเนี้ย มันไม่เหมือนกับทุกรอบที่ทำครับ รอบนี้เขาทำสวยจริง เหมือน Leatherface จะอยู่ข้างล่างเนี่ย ผมต้องรีบขึ้นข้างบนแล้วครับ สำหรับเกมนี้ฝั่ง killer ก็จะมี Leatherface HANDS แล้วก็น้องซีซี่ไง แต่เสียดายเหมือนกันนะ killer ไม่มีเซตเอ่อ summer pack นะครับ เสียดายจริง เดี๋ยวก่อนทำไมออร่า อ๋อซีซี่อยู่ข้างหลังไง ซีซี่อยู่ข้างหลังไงครับ ก็ว่าละ มุดไปก่อน มุดไปก่อนเลย แล้วผมต้องมาจุกอะไรวะเนี่ย ผมเล่นสายเปิดประตูครับ มาจุกอะไรวะเนี่ย ไม่อยากจุก ข้างหน้ามุดได้ครับ stamina ขึ้นช้ามากนะ ผมอัพมาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน กระโดดก่อนแล้วกัน โดดไปเจอ Leatherface หรือเปล่าเนี่ย คือเมื่อกี้ซิซี่ลงมาข้างล่างด้วยครับ แล้วมาตามผมอะไรก็ไม่รู้ คือตามคนอื่น ไม่ต้องมาตามผม ผมตัวบาง ถึงจะเป็นน้องสาว Ana ก็เถอะ Leatherface ยังอยู่ข้างล่างเนี่ย ซิซี่ตามลงมาอีกเหรอ เดี๋ยวก่อนซิซี่ ตึงเกินไปเปล่า ใช้ยานครับ มันมองไม่เห็นเมื่อกี้ คือตอนนี้ killer อยู่ข้างล่างสองครับ เท่ากับว่าข้างบนมีแค่หนึ่งคนเนาะ เราต้องรีบขึ้นแล้วล่ะ ผมต้องรีบขึ้นจริง Leatherface มา Leatherface มา เราขึ้นตามมาเลยปะ ประตูนี้เหมือนเพื่อนจะเปิดไปแล้วนะ ขอเข้าไปด้วยครับ ผมอยากรอดเหมือนกัน ขึ้นมาข้างบนแล้วชุดแบบสวยมากนะนี่ เห็นชัดๆไปเลย ตรงนี้เป็นชุดสีแดงครับ เป็นชุดบิกินี่สีแดงปะน่าใช่นะ ผมมองว่าสวย รอบนี้สวยจริง เดี๋ยวไอ้แฮนอยู่ข้างในปะ โอ้ซิซี่ อะไรวะเนี่ยซิซี่มันโปรปะ เดี๋ยวก่อนแล้วมันตามแต่ผมคนเดียวจริงนะ คือจ้องจะเอาแต่ผมให้ได้เลยไง อืม ตันประตูไปหนึ่งที ตันประตูไปอีกทีไง ตันไปอีกทีรอบนี้โดน รอบนี้โดนจริงครับ แล้วเพื่อนเปิดประตูไปสองประตูแล้วป่ะตรงนี้ ผมขออนุญาตออกไปข้างนอกแล้วกันครับ เพราะว่าซิซี่ตามผมคนเดียวเลยอะ มันกำลังจะมา เราไปเข้าแบตเตอรี่ก็ได้ ถ้าไม่อยากให้เราเข้า generator ครับ เข้าแบตก็ได้นะ ผมว่ามันมา มาปะ อาจจะต้องแอบก่อนครับ ซิซี่ตามแบบว่าตามดุจริง คือผมแอบเสียดายที่แบบว่ามันไม่มีเซตของ killer เนาะ อยากเห็นคุณลุงคุกถอดเสื้อมากเลยอะ คือแบบถ้าคุณลุงคุกถอดเสื้อได้จะแบบจะดีมาก หวังว่าเร็วๆนี้จะมีการอัปเดตชุดมาใหม่นะครับ ก็คือชุดของ killer เนาะ แต่ผมคิดว่าคงไม่ใช่ปีนี้หรอก เอ้าเรา killer กดออกเหรอ เอ้าเรา killer กดออกเลย โอ้ประตูนี่เพื่อนเปิดไปหมดแล้วนะ โอ้เพื่อนเปิดประตูไปหมดแล้ว ผมจุกให้เลยเกมเนี้ย ผมเล่นอยู่คนเดียว โอ้โห เพื่อนต้องขอบคุณผมนะเนี่ย ถ้าไม่มีผมทุกคนไม่รอดนะครับ บอกเลย ว่าไงพี่สาวเรา ออกดีกว่าไม่อยู่ละ ขอตันหน่อยได้ไหม ขอตันเพื่อนหน่อย มาเร็วมาเร็ว มานี่หน่อยเพื่อน มาเรีย ไม่ใช่มาเรีย อันนา ตันไปหนึ่งทีไงก่อนออก เกมที่สองครับกับ Sonny ในด่าน Nancy House ครับ และชุด Summer Pack ผมบอกเลยว่าชุด Summer Pack เนี่ยมันสวยจริง ไม่ว่าตัวอะไรใส่ก็คือสวยจริงนะเขาทำออกมาได้ดีนะครับ ดู โอ้โห Sonny Sonny โคตรจะหล่อที่กางเกงขาสั้นเกิน แล้วชุดก็เหมือนจะเป็นแบบว่าเสื้อแขนยาวป่ะ แล้วก็ทำให้แบบว่าเป็นเป็นแขนสั้นใช่ไหม สวยนะผมว่า ผมมองว่ามันสวยครับ ไปดีกว่า เมื่อกี้เหมือนจะมี Leatherface ด้วยไหมเกมนี้ เอ้าไม่มี มี HANDS Cook แล้วก็ Hitchhiker ครับ แต่ข้างบนนี้ก็น่าจะโซนตึงเหมือนกันนะ แล้วผมบอกเลยว่าเกมนี้น่าจะออกหน้าบ้านไม่ได้ครับ โดยการเปลี่ยน gen นะ เราต้องคงต้องไปออกแบตแล้วครับ แต่ผมไม่ได้เอา perk ที่แบบว่าทำลายกับดักมาด้วยเนี่ย เกมนี้มีตัวกับดักสองตัวเลยนะครับ สามตัวเลยสิ เพราะว่ามีคุณลุงคุกด้วยครับ เกมนี้แย่ละ น่าจะโซนข้างบนนี้โคตรจะตึง ช่วงนี้ killer เขาเล่นแบบนี้ครับ เล่นแบบว่าไม่ค่อยมี Leatherface เนาะ แล้วก็เล่นโซนข้างบนเอา เดี๋ยวก่อนมีคนมาปะอ๋อมันวาง trap ไว้ข้างหน้าผมว่า Hitchhiker อะแน่นอน มันมาแล้ว โอ้โห ท้าทายอำนาจมืดไง ไม่อยากจุก ไม่ต้องมา ไม่ต้องตาม ไม่อยากจุกครับ ขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ อุ้ยฝั่งนี้เพื่อนเปิดไปละ ขอบคุณครับเพื่อน เกมนี้ใส่ฟิวแล้วก็วาวไม่ได้ด้วยเนี่ย ขอกระดูกไปด้วยแล้วกัน ไม่มีกระดูกแล้วแบบไม่ค่อยอุ่นใจเลย เกมนี้เราต้องแบ่งกันเล่นนะครับ แล้วผมกดโซโล่ไง ถ้าแบบว่ากดกันมาเป็นทีมน่าจะแบบ น่าจะเล่นได้ง่ายอยู่หรือเปล่า แต่ผมกดโซโล่ไง อันนี้ก็ต้องตามเพื่อนเลยครับ เดี๋ยวก่อน Hitchhiker อยู่ข้างหลังผมปะ ฝั่งนี้ผมว่า Hitchhiker น่าจะใส่ trap ไว้แล้วก็ HANDS ครับ แต่เราก็ต้องเปิดไง อ้าวน้อง Connie สวยงาม เดี๋ยวเรารอเข้ากับ Connie แล้วกัน Connie จะพาเรารอดครับ ไปเลย Connie เอา ยังเปิดไม่เสร็จเหรอ ช้าเกิน เมื่อกี้เหมือน Hitchhiker จะอยู่ข้างหลังนะครับ อืม โอ้โห จะแทงหลังมันเมื่อกี้ อืม ตันประตูไปหนึ่งทีไง เมื่อกี้ผมจะแทงหลังมัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย จะแทงหลังแต่ว่า มันมองกลับมาเห็นผมก่อนไง ขออนุญาตใช้ยาก่อนเลย เพราะว่าเจ็บมากครับ เดี๋ยวผมต้องช่วย Connie ปะ ไปเลยเพื่อน โอเค สวยตีมา ตีมา ตีมาเลย ตีมาเลย อุ้ยไอ HANDS เอ้ย คือเดี๋ยวก่อน ผมช่วย Connie แต่ว่า แต่ว่า HANDS มันใช้ skill พอดี ผมไม่รู้ว่า HANDS มันมา อะไรวะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้เสียดายมากครับ แล้ว กดออกสองละ เอากดออกสามเลยครับ สองละ เอากดออกหมดแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยเกมนี้คืออะไร เกมที่สามครับกับ Ana ในด่าน gas station ครับ และชุด summer pack ครับ ชุดของ Ana นี่ผมว่ามันแตกต่างกับชุดของผู้หญิงทุกตัวเลยนะ ก็คือแบบว่าเขาไม่ได้ใส่แบบเป็นบิกินี่เนาะ เป็นเสื้อมั้งใช่ไหม ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ผมชอบของ Ana มากๆเนี่ย คือ Ana แบบสวยมาก เหมาะกับ Ana มากๆครับ เดี๋ยวก่อน ทำไมเพื่อนทำเสียงดังเลยครับ ปู่ตื่นเลยครับ เกมนี้ ผมยังไม่ได้แบบ ผมยังไม่ได้เอา pick lock เลย เกมนี้ผมก็เล่นสายเปิดประตูเช่นเคยครับ คือมารีวิว skin ก็คือมาเล่นสายเปิดประตูเนาะ เดี๋ยวก่อน ใครมัน ใครมันล็อกวะเนี่ย ใครมันล็อกประตูดีวะ pick lock ข้างหน้ามีไหม โอเค ข้างหน้ามี นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว ขอเอา pick lock หน่อยครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่ง killer ก็จะมี Leatherface HANDS แล้วก็ Hitchhiker นะครับ ก็เหมือนกับเกมที่สองเลยเนาะ แต่เกมที่สองคือ ผมแบบจะออกอยู่แล้ว แต่แบบออกไม่ได้เพราะว่าไอ HANDS มันมาใช้ skill พอดี แล้วแบบ Hitchhiker ครับ แบบเห็นว่าเพื่อนออกไปได้ก็คืออ่อนแอ แล้วก็กดออกไปเลย แล้วเขาก็กดออกกันทั้งทีมเลยครับ งงเหมือนกัน ทำไม killer แบบอ่อนแอเกิน โอเค ผมเปิดประตูไปก่อนไง ผมเปิดประตูเร็วจัดด้วย ขึ้นไปก่อนครับ สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นด่านตอนคืนเนาะ เกมนี้มีคุณลุง HANDS นะครับ ใส่ฟิวแล้วก็วาวไม่ได้นะ แต่รอบนี้ผมเอา perk ที่ทำลาย trap ได้โดยไม่ต้องใช้กระดูกครับ เดี๋ยวก่อนทำไมมีออร่าเหลือง ใครอยู่แถวนี้ครับ นี่ไง HANDS อยู่ตรงนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ขอวิ่งก่อน คุณลุง HANDS ไม่มี scout แล้วใช่ไหม ผมวิ่งเร็วอยู่แล้วครับ มุดไปก่อนเลย นึกว่าจะตีโดน อาจจะต้องลงไปข้างล่างก่อนครับ เพราะว่าเจ็บมากเลย ผมเล่น Ana สายเปิดประตูนะครับ เพราะงั้นก็จะบางนิดนึงเนาะ แต่เราก็จะมี skill ที่สามารถ สามารถใช้ได้อยู่ นิดนึง เดี๋ยวก่อน Leatherface มันอยู่ข้างล่าง ขึ้นข้างบนแล้วกัน Leatherface มาแล้วครับ ผมว่าอาจจะต้องไป gen วะ มุดไปก่อนเลย <laughs> ไอแฮน ไอแฮนหงุดหงิดแล้วนะแบบนี้อุ้ยเดี๋ยวก่อน โอ้โหตรงนี้ก็ไม่ได้ครับ ผมต้องมุดกลับไปวะ ผมเล่นแบบว่าจูกให้เพื่อนแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เปิดประตูเลย ขอเปิดประตูหน่อยได้ไหมครับ ตรงนั้นมีแท็บด้วยนะมุดไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนเพื่อนตายไปแล้ว ไม่ เพื่อนตายหนึ่งคนแล้วครับ แดนนี่ปะ ตัว support เราตายไปแล้วหนึ่งคน เหมือนจะหลุดป่ะไม่น่าจะออกครับ เกมนี้เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าเลยครับ เราเล่นเยอะละ เสียเลือดไปหนึ่งขวดแล้วครับ เข้ามาก่อนเลย เย็บ leatherface ได้ยินปะ ผมไม่รู้อะ ขออนุญาตทำเสียงดังเลยละกัน ไม่รอครับ มันช้า เราขออนุญาตทำเสียงดังเลย ผมว่าเขาไม่ทันมองหรอก ไม่มองก็บ้าแล้วมันมาแล้วครับ ไม่เห็นหรอก <laughs> เป็นการจุกแบบใหม่ไง เป็นการจุกแบบจุกสวน มันมองไม่เห็นแน่นอน เหมือน Leatherface เขาไม่ได้เลื่อยด้วยปะ ถือว่าดีครับ เดี๋ยวก่อน Hitchhiker ไม่มีใครอยู่หรอก ไปเถอะครับ ไม่มีใครอยู่หรอกครับ ตรงเนี้ย มันกลับมาอีกแล้ว เฮ้ย รอบนี้มันเห็น ตันไปอีกที ไม่โดน ใช้ skill ไปก่อนเลย ผมอยากตันมัน ขอตันหน่อย ขอตันหน่อยได้ไหม ขอตันหน่อยได้ไหมครับ ขอตันหน่อยได้ไหม ตันไม่ได้เลย ต้องโดดแล้ว ไม่โดดตายแน่ อืม จริงๆเราโดดแต่แรกเราก็ไม่นอนเลยครับ คือติดเล่นไง อยากจะเล่นให้ได้ คืออยากจะเล่นให้ได้ ไม่อยากจะรอดไง คือมันวนแบบว่าวนกลับมาเกินนะ ทั้งที่ผมแบบหลอกเปิดปิดประตูแล้วนะครับ แต่เขาก็ยัง เขาก็ยังอยู่ที่เดิม อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องกลับไป gen เหมือนเดิมเลยครับ ผมว่าแบตเตอรี่ HANDS น่าจะใส่กับดักไว้เยอะครับ แล้วก็ Hitchhiker ก็น่าจะใส่เหมือนกันเนาะ อุ้ย แล้วข้างล่างไม่มียาแล้วเหรอ ไม่มียาแล้วครับ ข้างล่าง เดี๋ยวก่อน โหแล้วขวดเล็กด้วย skill ผมก็ใช้ไปแล้วด้วยไง คือเหมือน Leatherface เขาจะเขาจะเป็นมือใหม่ปะเพราะว่าเขาไม่เลื่อยเลยครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีแค่ HANDS กับ Hitchhiker เนาะที่แบบพอที่จะเล่นเป็น เพราะงั้นเราก็เราก็อย่าประมาทดีกว่าโอ้แล้วหลังมาเรีย ไม่ใช่มาเรีย หลังอันนาทำไมเป็นแบบ โอ้อะไรวะเนี่ยโดนอะไรมา สงสารเลย สงสารเลยครับที่ผมเล่นเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ตกใจบาเลีย เอาใครมาปะเนี่ย Hitchhiker ไง ตัวปัญหาด้วย ไอตัวปัญหาด้วยไอตัวเนี้ย ตรงนี้เพื่อนเปิดหรือยังโอเคเปิดแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปเข้า gen ดีกว่า Hitchhiker ลงมาข้างล่างแล้วเนาะ ตรงนี้ไม่มียาด้วยครับ เลือดผมแบบสีส้มเลยอะมันน้อยมากจริง ยังไงผมก็ต้องใช้ยานะ ผมไม่ใช้ยาผมตายแน่ ขออนุญาตกลับไปได้ไหม กลับไปอีกรอบได้ไหม แล้วใครมาวะน่ะ ขออนุญาตกลับไปประตูนี้ครับ ผมว่าผมต้องเตะ gen ว่ะ ผมไม่เปิดประตูนั้นหรอก ประตูนั้นน่าจะทำให้เราตาย เราต้องเตะ gen ครับ เฮ้ยเพื่อนตายเหรอ เหมือนเพื่อนจะตายเลย ตรงนี้มีไก่ อย่าร้องครับ นักเก็ต เปิดประตูนี้ไปก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้ Hitchhiker ปะ เหมือนผมได้ยินเสียง Hitchhiker เลย มุดออกไปก่อนเลย โอเค มีคนใส่วาล์วให้เราแล้ว มีคนล่อให้เรา งั้นเราก็เปิดเลยละกัน เดี๋ยวก่อนแล้วไก่มันร้องอะไรวะเนี่ย ไก่มันร้องอะไรครับ แต่ผมไม่แคร์ ผมอยากจะเปิดให้ได้ โอเคเรียบร้อย เข้าไปดีกว่า หวังว่าจะยังไม่มีใครเห็น ล็อกประตูด้วย เราต้องรอดครับ เราเปิดประตูเร็วอยู่นะ ก็น่าจะเร็วพอๆกับมาเรียครับ เดี๋ยวมาข้างๆปะ นี่ไง จริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ Hitchhiker โอ้โห อีกนิดเดียวเมื่อกี้ ผมแบบว่า ผมพยายามเปิดประตูแล้วเมื่อกี้จะออกไปแล้วมันตีแบบว่ามันตีแล้วเราแบบ วิ่งไม่ได้ อะไรวะหน้า เกมดี เกมดี เกมที่สี่ครับ เกมสุดท้ายนั้นอยู่กับน้อง Connie ครับ และชุด Summer Pack และในด่าน The Mill นะครับ หรือว่าด่านลงสีนั่นเองเนาะ เดี๋ยวก่อนทำไมภาพเกมมันบั๊กวะเนี่ย ก่อนหน้านี้คือที่เขาอัปเดตไปภาพเกมมันกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือมันบั๊กอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เกมดี อัปเดตแก้บั๊กเท่ากับนำบั๊กเดิมกลับมาปะเนี่ย เกมนี้ <laughs> เราบั๊กเยอะกว่าเดิมมากๆครับ บอกเลย ผมบอกเลยว่าผมเจอบั๊กเยอะกว่าเดิมมากๆ เดี๋ยวเราต้องรอมัน gen สักครู่เนาะ ตอนนี้คือภาพมันแตกอยู่ครับ มันต้องรอให้มัน gen นิดนึง เหมือนเซิร์ฟเวอร์เขาจะไม่ค่อยดีนะเกมนี้ อย่างที่ว่าครับ เกมเซิร์ฟเวอร์มันฝรั่ง เพราะงั้นเซิร์ฟเวอร์มันก็จะเน่านิดนึง สำหรับเกมนี้ครับ ฝั่ง killer เนี่ยก็จะมี Johnny ซิซี่ แล้วก็คุณลุงแฮนนะครับ โอเค ภาพกลับมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูชุดน้อง Connie กันหน่อย ชุดน้อง Connie เป็นยังไง ก็จริงๆก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมาเรียมากครับ แค่เปลี่ยน แค่เปลี่ยนสีเนาะ ก็คือกลายเป็นสีดำป่ะ แล้วก็สีเหลืองป่ะครับ เอ่อ ชุดข้างบนเนาะก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็อมดำนิดนึง จริงๆสวยครับ เซตนี้ผมบอกเลยว่าสวยทุกตัวละครนะ ทำออกมาได้ดีครับ รอบนี้ต้องชม ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเท่านั้น ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ก็สามารถซื้อได้ตามที่แพลตฟอร์มที่คนเล่นเลยนะครับ ถ้าแพลตฟอร์ม Steam เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา สิบห้า บาทเนาะ ไม่ใช่ สิบห้า บาท หนึ่งร้อยสิบห้า บาท เดี๋ยวก่อน ซีซี่มันมาทำไม โอ้โห ผมเล่นสายเปิดประตูครับ ผมมารีวิว skin ไม่ได้เอามาจุก แล้วมันตามผมมาไม่หยุดจริงนะเนี่ย ตามมาเลย ผมให้ตามเลย ผมตันประตูไปหนึ่งทีไง เพราะผมไม่ตามอยู่แล้ว แล้วเกมเมื่อกี้ผมตายด้วย ผมแค้น เกมนี้ผมต้องรอด เกมเมื่อกี้ผมตายเพราะ Hitchhiker Hitchhiker คือ โอ้โหผมใช้ skill แต่ว่าเลือดผมเหลือนิดเดียวไง ซิซี่ตามอยู่ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ขอไปเปิดประตูตรงนี้กันครับ อุ๊ยเดี๋ยวก่อนมันมาสามตัวปะน่ะ ผมว่ามาสามตัวจริง เมื่อกี้คือเห็นเลยครับ ใช่ไหม ไม่รู้ขอเปิดประตูก่อนแล้วกันนะ อยากเปิดประตูจังเลยครับ อย่าเพิ่งมานะครับ เดี๋ยวก่อนแล้ว ping อะไรวะเนี่ย เปิดประตูเร็วๆ ก่อนที่มันจะมา มันมาแล้ว โอ้โหซิซี่ โอ้โห แล้วตีรัวมากครับ ผมอาจจะต้องโดดก่อน โอ้โห โดดทันปะเนี่ย โดด โอเค เมื่อกี้มัน ping ด้วยครับ killer อยู่กับผมสามตัว เดี๋ยวก่อนนะ ตามมาเลยขนาดนั้นน่ะ killer อยู่กับผมสามตัวเลยเมื่อกี้น่ะ เพื่อนต้องเปิดประตูฝั่ง gen ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ killer อยู่แบตเตอรี่สามตัวเลยนะ ขออนุญาตใช้ยาก่อนละกัน แล้วยาขวดเล็กด้วย ไม่พอ ยามันไม่พอ เกมนี้ยังไงผมก็ต้องรอด เพราะว่าเกมเมื่อกี้ผมตายไง ผมแค้น Hitchhiker มาก มันจะให้ผมรอดก็ไม่รอดนะ มันตีแล้วตัวเหวี่ยงครับ ก็เลยแบบตาย เฮ้ย ตรงนี้ไม่มียาด้วยหรอ อะไรวะเนี่ย ทำไมเกมนี้ยาเกิดแปลกๆครับ ผมว่ายาน่าจะอยู่ข้างบนหมดเลยปะเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดประตูนี้กันครับ ไม่มีใครเปิดเลยนี่หว่า เพื่อนขึ้นประตูไหนกันเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะมีคนตายปะเนี่ย โอเค อันนาสู้ชนะอยู่ครับ หรือว่าจะตายเมื่อกี้ เดี๋ยวเราต้องกลับไปเปิดประตูเดิมเนาะ แต่ผมไม่มี perk ที่แบบว่าทำลายกับดักโดยไม่ต้องใช้กระดูกด้วยเนี่ย ผมอาจจะต้องเอากระดูกขึ้นไปด้วยไหมครับ มีความเป็นไปได้ เพราะว่าผมว่า HANDS เขาน่าจะใช้ skill ไว้แน่เลยอะ
No.
ขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบนแล้วกัน
Stay quiet.
เฮ้ย Johnny HANDS อยู่กันสองคนเลย เหมือนเขาจะแบ่งกันโซนนะเนี่ยเกมเนี้ย ผมว่าตึงเหมือนกันนะ แล้วด่านนี้ค่อนข้างใหญ่ด้วยครับ เขาแบ่งกันโซนถูกถูกแล้วเนาะ ถ้าเล่น killer ต้องแบ่งกันโซนครับด่านนี้ แล้วเดี๋ยวนี้ killer เขาจะเล่นแบบว่า เล่นโซนสามนะครับ ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเล่นข้างล่างแล้วอะ เดี๋ยวก่อนไอ HANDS มาทำไมวะเนี่ย อืม ผมตันไม่ได้ ตันไม่ได้สักที อยากจะตันแต่ก็ตันไม่ได้ เดี๋ยวก่อนใครกดออก เอา HANDS กดออกไปเลย อะไรวะเนี่ย เจอจูแค่นี้ถึงกับต้องกดออกเลยเหรอครับ งงเหมือนกัน ตรงนี้ เอ้าไม่ได้วางไว้ด้วยนี่หว่า แล้วผมกระดูกมาทำไมวะเนี่ย เอามากัน Johnny แล้วกันครับ โอเคเรียบร้อย เปิดประตูเสร็จแล้ว เข้าไปปิดแบตเตอรี่ดีกว่า แล้วแขน แขนของผมทำไมเป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกัน ตรงนี้สว่างมากนะ ชุดค่อนข้างที่จะสวยไหมก็สวยแหละ เพราะว่าเซตนี้มันสวยทุกชุดแหละครับ ชุดของตัวละครผู้หญิงนะครับ ก็จะคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ เปลี่ยนแค่เสื้อนะครับ มีแค่นาเท่านั้นนะครับที่ฉีกจากคนอื่นเนาะ คือมี Ana คนเดียวที่ผมแบบผมชอบมากของ Ana ของ Ana สวยมากครับ ผมอยากให้ Ana แบบทำออกมาขายแยกมากเลยอะ แบบว่าทำหลายๆสีอะไรเงี้ย ผมชอบมากของ Ana สวยมากครับ แล้วเมื่อกี้เหมือน Ana จะตายแล้วน่ะ แบตเตอรี่อยู่ตรงไหนวะเนี่ย ฝั่งนี้ป่ะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนโดนช็อต โอ้โห เดี๋ยวมันมาแน่เลยว่ะ ไอ้ Johnny มาแน่ ตื่น ตื่นเร็ว ตื่นเร็ว Connie สวยงาม ถ้าซิซี่มาผมไหวครับ แต่ว่าถ้า Johnny มาผมไม่ไหวนะ ตอนนี้ผมมี skill เหลืออยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้เนาะ เดี๋ยวเราปิดแล้วไปใช้เลย ซิซี่มาหรือเปล่า ผมว่าน่าจะอยู่ gen กัน ไม่น่าจะมีคนมาครับ น่าจะรอดแล้วเกมนี้ ไปดีกว่า ไม่ไม่รอเพื่อนด้วย ผมไปเลย อุ้ยซิซี่กำลังมา รอเพื่อนหน่อยก็ได้ ผมรอเพื่อนก่อนเลย มาเร็ว เหลือใครเนี่ย เหลือ Sonny ครับ มาเร็ว Sonny ผมรออยู่ ผมย่อรอ มาเร็ว อุ้ย Johnny มา อย่าตันผมนะครับ ตันผมผมตายนะ ยังไง ตันไปหนึ่งทีไง จะเป่าทำไม ผมถามก่อนว่าจะเป่าทำไมครับ ขอตันอีกตัวได้ไหมล่ะ มาเลย อืม ตันอีกตัวแล้วออกไง
I saw something sitting on your bed.